จัดงานเราเข้าใจคนจัดงาน
จัดงานเราเข้าใจคนจัดงาน แนวคิดเนี่ยครับ อันนี้ก็คิดมานานนะครับว่าช่วยโลกก่อนนะ ช่วยสิ่งแวดล้อมก่อนครับเนี่ยครับเราอยู่เกาะเต่าก็เอาผลิตภัณฑ์เนี้ยนะครับ มาแกะสลักช่วยธรรมชาติแล้วช่วยคนด้วยครับเนี่ยฝึกทักษะในโรงเรียนนะฮะเนี่ยครับพอเก่งแล้วเราก็เอามานำมาขายหาช่องทางการตลาดนะครับเนี่ยเป็นสัมมาชีพครับสัมมาชีพด้านหนึ่งนะครับ ที่เราช่วยพัฒนา ให้เกิดประโยชน์นะวัสดุจากธรรมชาตินะครับ ง่ายๆเนี่ยครับให้มันเกิดประโยชน์ออกมาเนี่ยครับอย่างนี้ ครับตอนนี้ก็หลวงพี่ทำวิจัยอยู่ในกลุ่มยากจนและกลุ่มรายได้น้อยนะครับ ในพื้นที่ห่างไกลนะครับ อันนี้ช่วยเขาแล้ววันนี้ก็เอาผลิตภัณฑ์เนี้ยที่เราไปสอนเขาเนี่ย นำมาขายทำช่องทางการตลาดนะครับ ว่าผลิตภัณฑ์เนี้ยมันจะเป็นอย่างไรบ้างขายได้ดีไหมเป็นยังไงก่อนและหลังพัฒนานะครับอันนี้ครับตอนนี้ผมก็ศึกษาปริญญาเอกอยู่ แล้วก็ทำเกี่ยวกับวิจัยผลิตภัณฑ์ชุมชนเนี่ยนะครับแล้วเราไปส่งเสริมเชิงพื้นที่นะครับ พอได้เป็น รูปธรรมออกมาแบบนี้นะครับ เราก็ มาสร้างช่องทางการตลาดให้กลุ่ม เกษตรกรนั้นครับ พวกรายได้น้อยอะไรนี้ครับ แต่ปกติหลวงพี่ก็จะสอน จะสอนเกี่ยวกับงานแกะสลักแบบนี้นะครับ ให้ในโรงเรียนหรือว่ากลุ่มที่ต้องสนใจหรือต้องการให้ไปสอนอะไรนะครับ ปกตินะครับ โอเคครับ โอเคนะครับ